สวัสดี เอฟ ซี ผู้รอคอย ผู้ถาเบิ้งเนาะ ปู่ขุน หลังแตกเต็มเต็มเนาะพี่น้องแต่ว่าแตกอยู่สุดฟันโค้งเด้อพี่น้องเด้อสุดต้องหวดบ่ บ่แตก หลุด หลังจากแตกสามศูนย์ ล่าง ตรงๆแล้วก็ สิไปต่อเด้อพี่น้องเด้อต่องวด ทนบ่ทนบ่ไหวแล้ว อยากปล่อย แต่ว่าสุดต้องวดบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ติด วิ่งหกวิ่งหกวิ่งหนึ่งลูดผิดได้อพี่น้อง แต่ว่าเลขวิน เลขเคียง เข้าหมดเด้อพี่น้องเด้อเลขเคียงเลขตั้งหลักอ่ะ เข้าหมดสุดตัวเด้อ สามศูนย์เจ็ดสองเข้าหมด ไผเขาวินได้ก็คือติดทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่ผิดหมด ลูดกับผิด วิ่งลูดกับผิดแต่ว่าวิน เข้าสามศูนย์เข้าเจ็ดสองเลยพี่น้องเนาะ เลขวินนั่นเข้านั่น เลขวินที่มีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า เขาวินได้พี่น้องเขาวินได้เลขเคียง เขาบนรางเลยเลขเคียง ก็จัดให้แต่ว่าขันจับ ก็คือจังปูว่ามันสิจับไปเรื่อยๆมันว่าเลขมันเลขสูตร จับไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆไม่แขนไปแขนไป ตัวตั้งที่แรกก็จังซี่มันว่า ตัวรุ่นมาก็จับจับเขาจับเขาไปย้อนเขาย้อนเขาไปก็เลย ตั้งที่แรกก็เลข สูตร เลขวินกับเขาหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่าง ขออภัยที่จับเลขว่าเขา แรกๆอะ จับลาไปลาไปแขนไปแขนไปจังไปเขาเนาะพี่น้องเนาะ จังไปเขาคักๆฟันตรงๆข้างล่าง ฟันตรงๆเลยบ่กลับพร้อม แตกตรงๆสามศูนย์ เมื่อนี้กะวัดบ่ได้ขั้นแขวหนหวยไหมพี่น้อง เป็นหยังจัง เลขลักเลขเคียงคือคือเขาหมดทุกโตอยู่บัดจับก็จับบ่ออก ไปจับผิดพลาดจังไดกระดกกระเดียสันนี่ เลยอยากปล่อยต่อพี่น้องไปต่อเลยบ่ยั้งแล้วเนาะ พี่น้องก็สิอยากเบิ่งอีกคือกันน่ะเนาะติดตามปู่ขุนไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆกลมไปเบิ่งกลมไปจับไปจับไป บัดสุดท้ายก็สิฟันธงให้คือเก่านั่นล่ะ เลขมันมีหลาย หลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะมีหลายสูตรหลายหลายสูตรหลายคลิป เพราะว่า ปู่ขุนก็เป็นผู้ <coughs> เฮ็ด แต่งสูตรไหม สูตรของปู่ขุนมันหลายสูตรดีหลายสูตรลางสูตรก็เข้า ลางสูตรก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาล่ะคือจังแอดมินผู้อื่นล่ะปู่ขุนเป็นแอดมินนำ ให้เลขไปนำเป็นแอดมินนำ แต่ว่าบ่ไปเอา บ่ได้ไปเดินสายเอาคือเพิ่นแอดมินช่องของเพิ่นบ่เอาอยู่ห้องเอาอยู่ ใน ที่พักเลย คันแม่น เอ็ดให้คันแม่น มีผู้ส่งมาให้ก็เอาออกอากาศให้แม่พี่น้อง ก็มีอยู่หลายสำนักอยู่เอามาไว้ก็ได้เนาะส่งมา จังถ้าเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ ไผเขามาเบิ่งแล้วก็ เบิ่งกันต่อไปติดตามกันไปเรื่อยๆความมาตรฐานก็เห็นอยู่ดอกเนาะ บ่ว่าลาวไทยน้อย มาตรฐานตลอด คันผู้ว่าบ่มาตรฐานก็คือผู้บ่เบิ่งเนาะบ่เขามาเบิ่งจักเที่ยก็เลยสิคิดว่าบ่มาตรฐานคันผู้ติดตามก็ เข้าใจแล้วเนาะ เข้าตลอดติดตลอด บ่หลุด ของปู่ขุน ของเที่ยก็สามโตตรงๆคือเล่าเมื่อคืนนี้ก็ได้เด้ สามโต สามเขาสามโต แต่ว่าเขาตดพี่น้องเขาตดสามโต วิ่งลูดเขาทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อของปู ของเราพัฒนา ผู้ลงคนบ่าว่าเขาจังไดบ่เขาแบบใด มันเอามันบ่เบิ่งให้ได้บ่ <laughs> บ่ฮู้จักเนาะ ว่าเขาจังไดเขาลูดตรงๆไหม หาหนึ่งไหม ของเราไหม ออกศูนย์หากับหกหนึ่งไหม เต็มเต็มตัวลูดสองเด้งตัว หกหาหนึ่งสามตัวก็มี เอาพี่น้องบ่บอกไปหลายทางอื่นเอาอันนี้ละพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อ คือพี่น้องเห็นอยู่นี่ล่ะนี่ อันที่ผ่านมา ต่อ ต้องวัดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมิถุนายนต่อมาเด้อ เลขเคียงเลขวิ่นติดนะพี่น้องเนาะติดทั้งบนทั้งล่าง ขาดจับคู่พี่น้องอยู่ในนี่แหละแต่ว่าจับว่าเขา เอาเมื่อนี้กะของวันที่หนึ่งกรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อกรกฎาคม เอาคักๆเลยเฮาเที่ยวนี้บ่ให้หลุด ต้องวดเอาจังๆ ต้องวด ต้องวดเอาคักๆคือกันแต่ว่ากระไรตัวในเด้อต้องวดนั่นเลขเคียง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดตัวคนนี้พี่น้อง กับแปดตัวคือเก้านั่นละ ยังว่าให้พี่น้องเอาไปเคี่ยงไปจับเอาก็ได้ เอาเลขวิ่งก้อนพี่น้องประเดิมเลขวิ่งก้อน เลขวิ่ง ตัวตัดเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวตัดวิ่งเลย มาตัวใดเนาะวิ่งนี่เนาะ เอาตัดคู่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่ง วิ่ง จัดให้เลยวิ่ง วิ่งหก วิ่งเก้า วิ่งหกกับเก้าลูดได้พี่น้องเด้อ ลูดหกลูดเก้า หกเก้าลูด หกเก้าลูด ลูดหกลูดเก้าต่องวด <coughs> รัฐบาลต่องวดนะพี่น้องนะ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคม ต่องวด รูด หกรูดเก้า อาจจะ กอดกันหรือบ่กอดกันกะผู้ว่ามัน ผู้ว่ากะอาจจะบ่กอดกันหรือกอดกันกะบ่เข้าใจคือกันเนาะพี่น้อง ผู้ว่าอาจจะเป็นยุคคนรับยุคไผยุมันอยู่แต่ว่ามันแห่งเด่นสองตัวนี่ไหมก็เลยเอามาวิ่งน้ำกัน เป็นกอดคู่กันก็เลยได้พี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่ง วันนี้เลขเคียงเลขตั้งหลักมันที่มีเลขเคียงตั้งหลักบนราง บนราง เดี๋ยวนี้ถือว่าท่านจับสามตัวแล้วพี่น้องเด้อ จับคู่ให้ก้อนบนรางให้ก้อน เลขเคียง มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขเคียงเลขวินพี่น้อง วินเอา ไปมักกับวินเลย ไปมักกับเขาวินมาเลย จับคู่ ว่าหลายคู่พี่น้องน้อยๆหนึ่ง จับคู่ จับคู่ห้าสอง แปดคู่แปดคู่ว่าหลายห้าห้า แปดคู่ห้าสอง ห้าสอง เก้าสอง เก้าสอง เก้าห้า เก้าห้า เก้าห้าแล้วก็ แปดเก้า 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 เก้าห้าแปดเก้า เก้าสอง ห้าสองเก้าสองเก้าห้าแปดเก้า หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามกับคู่แล้วยังยังอันหนึ่ง ให้คู่หนึ่งว่าขั้นเขาเต็มสาม สามแปด สามแปด นี่ มีอยู่แปดคู่พี่น้องบนรางเด้อยังบ่ทันแยกบนแยกล่าง พุ่นละคงสุดท้ายตัดฟันทุ่งพุ่นละพี่น้องจังสิแยกให้ สิจับไปเรื่อยๆมันมีหลายคลิป หลายคลิปหลายอันเลยถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในขั้น ประเดิมแรกอยู่ ปล่อยครั้งแรกอยู่ ประเดิมปล่อย ให้เห็นที่แรกอยู่ มีแปดคู่พี่น้อง แปดคู่ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้ก็สิกลมแล้วเด้ เขียนอันนั้นก่อน เขียน ชื่อเสียงเรียงนามก่อน โลโก้ลงไปกัน ปู่ขุน เข้าตลอดแตกตลอดนะพี่น้องเนาะ จะสิอยู่คลิปใดคือว่าล่ะมันหลายคลิปแต่ว่ามันก็มีตัวกลมให้อยู่ตัวฟันให้อยู่ดอกนะพี่น้องเนาะ ตัวฟันตัวร่อง ก็เข้าตัวร่องนั่นล่ะสามศูนย์ เข้าล่างตรงๆบ่ได้กลับดอก แต่ว่าพัน ก็ อันนี้ก็เบอร์โทรกันผู้ใดจิ โทรมาโซ่เด็กเด็ดๆก็โทรมาเด้อ สิเป็นแอดมินให้เด้อศูนย์หกสาม เป็นแอดมินผ่านให้ อันมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งทั้งเมียงอุบลเมื่อคืนนี่บอกเลขไปแล้วมิดจัดเลยไม่เห็นโทรมาอีก เพิ่นลืมเฮ้ยจังไดก็บ่จักดอกเดี๋ยวเพิ่นก็สิเห็นเพิ่นก็สิเบิ่งเพิ่นก็สิโทรมาดอกที่เนาะ ศูนย์หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปดนี่แหละจังปูจังบ่อยากบอกคนขันบอกไปแล้วมิดจัดโหลดผู้ใดก็ได้ ได้ดีๆไปแล้วมิดชิลีดิลืมเฮาจำดิ อืม บัดนี้ก็บ่ทันว่าเพิ่นดอกเพิ่นอาจสิลืมเพิ่นทำงานเนาะเพิ่นอาจสิยุ่งสิยากอยู่เพิ่นอาจสิโทรมาดอก เพิ่นว่าเพิ่นลืมหยังก็ได้ เพิ่นสิมีแนวลืมอยู่หั่นละเพิ่นว่าเพิ่นสิโทรมาอีกอยู่ บัดนี้ก็ เลขวันที่หนึ่งกรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปู่ขุนรัฐบาลต่องวด อดบ่ได้ปล่อยต่อเลยเร็วๆเลย ย่านเพียเพิ่นปล่อยก่อน ย่านเพิ่นว่าน้ำของเพิ่นนะเลยปล่อยต่อเลยเพราะว่าเลขมันแตกเด้พี่น้อง แตกแต่ว่า ใบต่องวดบ่แตกดอกไปแตกอยู่ใบ สุดท้ายฟันธงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะกับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆไปฟันอยู่สุดท้ายพุ่นละ เมื่อนี้ก็ เป็นวันที่สิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อปล่อย ปล่อยให้เห็นอยู่นี่เป็นวันที่สิบเจ็ด มิถุนาเด้อ ปล่อย ต่องวดให้นี่ ก็เลขต่องวดเลขเคียงเลขตั้งหลักมีอยู่แปดตัวคนนี้พี่น้องบ่หน่อยเด้อเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง มีหนึ่งมีสองมีสามมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า คือทั้งเถียวก้อนก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่ว่าปูจับว่าแตก บานี้จับคู่ก็มี ห้าสอง ห้าสองเก้าสอง เก้าห้า หกหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดสาม สามแปด บานี้ก็ ตัวเก่งตัวกลมเนาะ เปิดประเดิมก้อนกลมก้อน เก้าห้า ตัวร่อง ตัวร่อง ตัวร่องนี่ก็ร่องพี่น้อง ตัวร่อง ตัวร่องตัว มีแต่ตัวร่องหมดเลยพี่น้องเนาะบ่มีตัวกันดอกตัวร่อง ร่องเก่งทั้งนั้น แต่ว่ากลมเดียวเด้อพี่น้องเด้อให้กลมเดียวไว้ก่อน ว่าท่านตัดว่าสิมาตัวใดตัวใดจริงๆจังๆแม่นว่า เดี๋ยวนี้คือว่าประเดิมแหลกซะก่อน แต่ว่าต่อไปไล่คลิปไปหึงบา โค้งสุดท้ายฟันธงสิยั่งบอ ตัวใดสิยั่ง ตัวใดสิเก่งคือว่าประเดิมให้ก็คือจังเก้าหานี่ล่ะกวนหมู่ เก้าหาหมู่นั่นก็ร่องมดเป็นตัวเก่งมดพี่น้อง ตัววิ่งรูดก็ให้หกกับเก้าละรูด มันนั่นก็ เป็นตัวร่องตัว ตัวร่องมดมันมีตัวกันพี่น้องมีแต่ตัวเก่งตัวร่องก็คือเก่งแล้วมันว่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เอาไปจัดเอาไปเบิ่ง ต่อไปก็สิมี ของสูตรนั่นสูตรนี้ต่อไปดอกพี่น้องก็ติดตามไปว่าเศร้าเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมันสิเข้าตัวใดแน่ แต่ละสูตรอันใดสิเข้ากัน คือว่า สูตรต้องวัดนี่ก็มีอยู่แปดคู่นี่แหละพี่น้องบนล่างแปดคู่ เด็ดเด็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะพาน ผู้คนก็ให้แนวทางไปจับได้ลอตเตอรี่เด้อ เดี๋ยวลอตเตอรี่มากกะจัดเลย ตัวได้มักอยู่ในกลุ่มแปดตัวนี่ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโศกโศกมันมันเด้อลำลำรวยๆแห้งๆปังๆงวดวันที่หนึ่งนี่กะ ของปู่ขุนนี่ก็สิแตกคือเก่านั่นล่ะเคยแตกเคยได้แชมป์เนาะพี่น้องเนาะบ่เคยหลุดเคยล่วงดอก แต่ว่าสิแตกอยู่หม่องใดก็จังถ้าเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคดี พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดี